บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สู้ศึกเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนโยบายเด่นที่หลายพรรคการเมืองนะคะชูนโยบายเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับพี่น้องประชาชนในการพัฒนากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศผ่านการเลือกตั้งสู้ศึกเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้หนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชมในส่วนของทางนโยบายพรรคภูมิใจไทยยืนยันชัดเจนนะคะว่าเตรียมที่จะรวมพลังแก้ไขปัญหาของประเทศและตอบข้อกังวลของชาวบ้านย้ำไม่เปิดด่านค่ะยังคงปิดด่านแบบยาวๆเลยฟังเสียงคนไทยคนละครึ่งพลัสกลับมาแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่รอคอยคนละครึ่งพลัสฟังให้ดีค่ะในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากพรรคภูมิใจไทยวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ประเด็นนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศในการสู้ศึกเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นโยบายหลายพรรคการเมืองก็ออกมานะคะอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความจูงใจให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกเข้าไปบริหารประเทศอีกหนึ่งพรรคคือพรรคภูมิใจไทยค่ะในส่วนของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ตอบชัดเจนว่าเตรียมที่จะสานต่อนโยบายรวมพลังแก้ปัญหาประเทศตอบสนองความกังวลของชาวบ้านย้ำปิดด่านแบบยาวๆไม่เปิดด่านแน่นอนฟังเสียงคนไทยและยืนยันว่าโครงการคนละครึ่งกลับมาแน่นอนในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันก่อนเลยค่ะ
เราทำโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งแน่นอนนะครับ ผมทราบดีว่าผมยังติดพี่น้องประชาชนอีกคนละ สองพันสี่ร้อย บาท ดังนั้นขอให้ผมได้มีโอกาสใช้หนี้ท่านนะครับ ขอให้พรรคภูมิใจไทยได้มีโอกาส กลับมาชำระหนี้ให้กับพวกท่าน เราทำงานมาสามเดือน เราได้แสดง ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ เศรษฐกิจดีขึ้นครับ ราคา พืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะข้าวมันสำปะหลัง มีราคาสูงขึ้น คุณศุภจีสุธรรมพันธ์ จะไม่เป็นเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพราะเขาจะต้องเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลการพาณิชย์การอุตสาหกรรมและการค้าของประเทศไทยด้วยครับ ตอนที่บอกอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เห็นโห่ดังอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่พอครับ อาจจะมีเสียงดังกว่านี้ก็ได้ เพราะ พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้กระซิบดังๆให้ผมได้ยินทุกวันครับว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีก ดอกเตอร์เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสจะยังคงเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ เราแยก เนื้องานออกนะครับ คุณศุภจีก็จะดูในเรื่องของการค้าการพาณิชย์ เรื่อง Thailand Plus เรื่องการนำสินค้าไทยไปเปิดตลาดทั่วโลกเรื่องการท่องเที่ยว เดี๋ยวคนจะงงว่าอ้าวเดี๋ยวจะมี หัวหน้าทีมเศรษฐกิจสองคนเหรอไม่ใช่ครับ ทางดร.เอกนิติ จะมาคุมเรื่องการคลังของแผ่นดินครับ จะ มาดูในเรื่องของวินัยการเงินการคลัง ดูในเรื่องของ ค่าเงินบาท ดูในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจ ดูในเรื่องของงบประมาณ สิ่งเหล่านี้พรรคภูมิใจไทย ไม่เคยมีมาก่อนแต่วันนี้มีแล้วเราถึงพูดคำว่าภูมิใจไทยพูดแล้วทำ plus เพราะว่าเราจะ cover ทุกมิติให้กับพวกท่าน
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมหัวใจด้านเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ค่ะก็ฝากถึงก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าในส่วนของการทำทุกวันนี้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันค่ะ
แต่ไม่ได้ทำให้ภูมิใจไทยแต่ไม่ได้ทำให้นายกอนุทินแต่ทำให้ทุกคนตรงนี้แหละค่ะ แต่ทำให้บ้านเมืองของเราแต่ทำให้คนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนที่ไหนไม่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกแต่เราคือคนไทยเราต้องทำให้เขาได้ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเกษตรกรผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการรายใหญ่ต้องทำทั้งนั้นแต่แต้มสละทิ้งซึ่งความกลัวทุกอย่างต่อให้จะต้องดำกว่านี้จะต้องถูกสาดโคลนมากกว่านี้ จะถูกโจมตีมากกว่านี้ ก็จะยืนอยู่ตรงนี้ จะยืนอยู่ตรงนี้เพราะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
และนอกจากนี้นะคะแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมในส่วนของคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะก็พูดถึงในเรื่องของแผนเศรษฐกิจในเรื่องของเศรษฐกิจพลัสค่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนอัปเดตกันเลยค่ะ
ยนธุรกิจสู่ดิจิทัลและ green ให้ เอส เอ็ม อี ไทยเขาไม่ใช่แค่เขามีลมหายใจมากขึ้น แต่ต้องทำให้เขาเก่งขึ้นด้วย ขายของที่เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วเขาจะได้สภาพคล่องเติมการคืนภาษี Fast Track เชื่อไหมครับทำงานมา เจ็ดสิบสาม วันคืนภาษีให้ เอส เอ็ม อี ไปแล้วเกือบ ห้าหมื่น บาท นี่คือตัวเลขจริงที่จับต้องได้ครับ พูดแล้วทำ plus
และนอกจากนี้นะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางด้านการต่างประเทศก็ยังคงมีให้เห็นในพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นการสานต่อนโยบายอยู่ที่พี่น้องประชาชนคนไทยจะเลือกนะคะว่าอยากให้ใครเข้ามาบริหารประเทศนี่คืออีกหนึ่งพรรคค่ะแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งนโยบายที่น่าสนใจที่นันนำมาฝากในวันนี้คลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ